วันนี้เราจะมาเล่นหอคอยสีฟ้ากันนะ เฮ้เฮ้เฮ้ วายวาย นี่คือจุดเริ่มต้นมันก็แปลกแล้วเนี่ยทำไมเป็นสีแดง ก็นึกว่ากับดักซะอีก เราชอบแบบน้ำแข็งมากกว่านะแต่ โอ้ เราชอบปรับโหมดแบบล็อกล็อกด้วย มันเล่นง่ายดี เออเราลืมล็อก โอเค กระโดดข้ามเพื่อนไปเลย เว่เว่เว่ นี่แหละ ถึงเราล็อกก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะ เพราะว่าเราจะได้กระโดดผ่านกำแพงแบบดีๆ จึ๊บปุ๊บ จึ๊บปึ๊บ ตกเลย เอ๊ะ ตกแล้วมาเริ่มใหม่ได้อะ ก็ดีกว่าเกมอื่นนะนะ ตกแล้วเริ่มใหม่ไม่ได้ไปอยู่ล่างสุดเลยก็ดีกว่า ก็โชคดีไปพวกเรา จึ๊บ ข้ามมาเลย บอลสีฟ้าเราชอบมาก แต่ แต่ไม่ใช่แบบ แต่ก็ไม่ได้ชอบกว่า อันนั้นน่ะ บันไดเรนโบว์ที่มันจะหายไปชอบที่สุดแล้ว จึ๊บ ปุ๊บ วี จึ๊บ ปื้อ โอเค เหมือนเดิม จึ๊บ นี่ แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ปีนบันได แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็โดดนี่ โดดนี่ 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 วันนี้เราไม่ยอมตายแน่ๆแน่ อย่าคิดเลยว่าเราจะตายง่ายๆอ่ะไอ้ ยืบปุ๊บ วาย แต่ยังไม่ตายนะก็ผม โอ้โห ว้า โอ้โห ทำได้ไงเนี่ยเพื่อนเจ๋ง โอ้โห หนักเกิน แต่เราหนักกว่า ไม่ชอบมันนี้เลย มันเอียงไปเอียงมาเห็นไหมก็ตก อืม อืม วายวายวาย เมื่อกี้มันพับอันนี้สั่นแรงมากพี่ เออ ปึ๊บ เอ้ย ตก เอ๊ะ ตกมาไหนเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ทิศที่ทิศทาง อ๋อ ตกมานี่นี่เอง จึ๊บ วาย โอ้ โชคดีไป เออ ค่อยๆไป ค่อยๆมา ก็ทำได้ ล็อกอิน จึ๊บ ปุ๊บ ไอ้จึ๊บ จึ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ถนัดที่สุดก็คือกระโดดบอลกับไต่กำแพง เฮ้ย ไม่ใช่ไต่ อืม นี่ไงแบบเนี้ย เราชอบที่สุดแล้ว ที่สุดกว่าบันไดเรนโบว์นั่นอีก ปีนไม่ค่อยชอบมันนานๆอ่ะ นี่ไงชัดเลย จึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หุยเดินแนวตรงใครจะรอดเนี่ย จืบเราก็สี่ อืม โอ้ด่านสี่ ถ้าเกิดว่าจบก็ต้องสี่ร้อยห้าสิบด่านโอ้ my god แต่เราไปเร็วอะตอนเราเพิ่งเริ่มเมื่อกี้เราถึงด่านสามสิบแล้วพูดยังไม่ทันขาดขาตกอีกแล้ว อืมต้องจบสี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหลอกกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปึ๊บอ่ารู้กล อืมยอยอยก็ ปึ๊บปีนบันไดเพื่อนหวัดดีเพื่อนเพื่อนหวัดดีเพื่อน ปึ๊บแฉวบปึ๊บ ปึ๊บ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 แหว วีเข้ามิติใหม่ มิติใหม่แล้วเนี่ยมิติใหม่สีม่วงเราไม่ได้เล่นแค่สีฟ้าแล้วเนี่ย ไปมิติใหม่แล้วเป็นสีอันนี้ โอ้เพื่อนก็มาแล้วเหมือนกัน ปึ๊บอันนี้ดูโล่งๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แผนพวกนี้ไม่ชอบเลย สีมันโล่งๆอ่ะมันไม่แบบไม่มีความสุข จึ๊บ อย่าคิดเลยว่าจะหลอกคนง่ายๆอ่ะ จึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บวีอีอีอีลิฟต์บันไดนะคะ โหไม่เหลือช่องว่างเลยเหรอ นั่นไง เหลือช่องว่างก็ดีไม่เหลือก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ผ่านไม่ได้อยู่นี่ แบบเนี้ยมันได้ได้ ไหวชนกำแพงจึ๊บปึ๊บเจ็บ กึ๊บ สามสี่เจ็ดแล้ว ยังไม่ถึงร้อยเลย จึ๊บปึ๊บปึ๊บ วู้กระโดดมานี่เลยวับ จึ๊บ วูชุย ทริคอทรีคือเข้าฮาโลวีนแล้วสนุกกันไหม บอกเลย ไม่ไม่สนุกแน่นอนเพราะว่าไม่ที่ไทยไม่มีฮาโลวีนแต่มีแต่เก้าเก้าคืน <laughs> พอได้ยินว่าอัปเดตเพชรอะ มาลุยกันต่อเลย จึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอยโอยโอยตกตก เฮ้ยด่านนี้ยากจังแต่ก็ไม่ได้ยากถ้าเกิดว่าเราไปช้าช้าช้าพี่วข้ามไปเลยอันหนึ่ง เพราะมันง่ายง่ายง่ายแบบเต่าอยู่แล้ว เธอลืมล็อกอินเอ๊ะ อ๋อ ชอบบอลที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นสีอะไรแต่เราชอบสีขาวกับสีฟ้า ว้าย ไม่ทันดูตกซะเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วายเกือบตกวับปึ๊บ จึ๊บ แล้วก็กระโดดมานี่ แล้วก็กระโดดไปนู่น แล้วก็กระโดดไปนี่ เย้ เกือบถึงแล้ว เกือบที่ไหนกันเรา เกือบถึงด่านหกสิบปะสิฮ่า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  เอาแล้วยังเห็นคนตรงนั้นไหม เห็น บอกก็เลยว่าเห็น เห็น ปึ๊บ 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 ไม่โดนสักอัน ปึ๊บ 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 วี ปึ๊บ ปึ๊บ วี ปึ๊บ แล้วก็กระโดดไปนี่ เราจะบอกสุดโกงรหัส นี่คือหอคอยที่เราเกลียดที่สุดในโลก วายตายแล้ว วายตายแล้ว ตายแน่เลยฉัน ปึ๊บ ล็อกอินไปเลย อึ๊บ อึ๊บ ด่านที่หกสิบแล้วไปไวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรถ้ามีอันนี้เคลือบเราก็ชอบที่สุด วาย เร็วจังเนี่ย แผ่นนี้หมายถึงความ อุ้ย อันนี้ อุ้ย มา ใครมาเต้นอยู่ตรงนี้เนี่ย อ๋อ อยู่ด่านฟ้าแล้ว อันนี้ฟ้า จับของจริง จับของแท้ เออ โถ่เอ้ย เด็กกากนี่กระโดดเหมือนเรา ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้กาก หยอกหยอก ให้โดนกันทุกคนเลย ไม่รู้ด่านนี้เป็นไร โดนกันทุกคนแต่เราไม่โดนนะเนี่ย ปึ๊บ ยิ่งเล่นยิ่งหยองยิ่งหยองยิ่งเล่นเลย นี่เยอะ ปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตก จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดข้ามเส้นนี้ก็ชอบนิดหน่อย แต่ไม่ได้ขนาดนั้น วายวายเพื่อนเพื่อน อย่ามาใกล้ฉันโดยเด็ดขาด เออ โอเค อ้าว ไปบ้านนะเพื่อนรัก เอากลับมาจังไงเนี่ย โถ่เอ้ย จึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ หนีคนนั้นให้ได้ก่อน แล้วต้องไปอันดับหนึ่งให้ได้ อืม มันมาหรือยัง โอเค มันออกเกมไปแล้ว จบจบ ฮ่าฮ่าฮ่า วาย ช็อกโก แล้วมาทำไมตอนที่เราแพ้เนี่ย วัด วัดชิช วัดเห่า เฮ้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 อย่า อย่า อย่ามาตรงนี้ ปึ๊บ วาย โถ่เอ้ย อะไรเนี่ย เขาเขียนอะไรคะ ดูสิ บอร์ด คืออะไรอะ พูดอะไรของเขาว่า บอร์ดอะไรอะ ไม่เข้าใจ บอกก็บอกว่าดีๆ ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด อือหือ เก่งนะเนี่ย ว้าเป็นด้วย โอ้โห ว้าไปนู่น ทำไมไม่ว้าเป็นเส้นชัยล่ะ ถามดีๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ล็อกอินแล้วก็พุ่งสุดตัว โห กำแพงอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นด้านนี้ด้วยเนี่ย ไม่ถนัด เออ พูดผิด ถนัดยังไงย่ะ ถนัดแล้วทำไมแล้วไงต่อ เออ ปุ๊บ เฮ้ยอันสุดท้ายมันไม่ได้ กึบกึบ ปึ๊บปึ๊บฟึบปึ๊บฟึบปึ๊บ หูยทำไมต้องอันนี้ด้วยเพื่อนก็กระโดดละเกิน ปุ๊บไอ ปึ๊บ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 ไปเออ เพื่อนนี่ วายเมื่อกี้เพื่อนกระเด็นไปเลย อย่าคิดเลยว่าเราจะกระเด็นวายเพื่อนช็อกโกแลตมา เฮ้ยเพื่อนไปช็อกโกแลตไม่ใช่เพื่อนช็อกโกแลตมาเพื่อนพี่ หนากันเพียบเลย วายตกเหว ปึ๊บ มันต้องกระโดดก่อนนี่ไงเพื่อนสามคน ไม่ใช่เพื่อนหรอกนะแค่แค่ก็แค่เรียกอะครับผม อ่าเข้าด่านใหม่เป็นสีชมพู โอ้โหอันนี้เราเล่นมา โอ้ยอันนี้เพื่อน ปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ทำไมไม่กลับด่านให้เนี่ยโกงกันนี่หว่า อืม จึ๊บเดี๋ยวหล่นอีกทีให้ดูครับผม จึ๊บปึ๊บด่านที่เก้าแปดแล้ว สงสัยสี่ร้อยห้าสิบคงจะไปง่ายๆมั้ง ติปิตาปิตาปิติปะ กิปิกิปิ ปิปิกีวีปิปิกีวีฮ่า จูเดสเตลากาเตเยเตโยกาเอ๊ะเฮ้ยกอกันดีกว่า อืมถ้าเกิดว่าเราตกด่าน ด่านใหญ่แล้วก็เออ เริ่มด่านแรก ตายแน่ ตายแน่ ปึ๊บด่านที่ร้อยแล้วเย่เย่เย่ วายวายวาย ฮู้เกือบไปละ ปึ๊บปึ๊บวาย โอ้ยตก ยัง มีใครเล่นถึงสุดมากถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้ก็บอกกันหน่อยเด้อ วิ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยะจึ๊บจึ๊บปึ๊บ โอ้ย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 โยวายวายวายมันหันหน้าหันไม่ได้อ่ะนี่เราหมุนอยู่แล้วเพราะเราล็อกอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเราหมุนเฉียบก็ยอบแล้วโอ้ยโอ้ย จึ๊บเราก็จะไปต่อแล้วนะครับ จึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่วยกีช่วยกีเออ ช่วยกีช่วยกีเออเออเออ วีวี ล็อกอินกระโดดไปกระโดดมากระโดดไป ทำอะไรกันแน่เนี่ย โอ้เย่ โชควันนี้เรามาดีแปลกๆแฮะ ปกติโชคเราร้ายใช่ไหมใช่ไหม เว้ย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  hello baby จุ๊บ ว้ายตายแล้วทำไมมันไปเร็วจังเลย วาย ปึ๊บใหญ่ใหญ่เย้ยเย้ยเย้ยยูโซ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครเล่นถึงตรงนี้บอกหน่อยอะ อยากรู้เฉยๆอย่าไม่ได้อยาก อ่าเย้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 อ้าวเหรอฟรีอ่ะอย่าคิดเลยว่าจะไปง่ายๆเอ๊บ อันแหน่ไปแล้วใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันยังไปได้อีกเหรอเนี่ย ปึ๊บโอ้ยโอ้ โอ้ ด่านเล่นเป็นพันๆปีก็ไม่เคยผ่าน ใครเคยโมโหด่านนี้บอกเลยว่าใช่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  ตึกร้อยยี่สิบสองไปไวแล้วเนี่ยพูดไม่กี่คำเอง ตอนนี้ พูดคำว่าเล่นไปกี่คำอ่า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  บอกเลยเล่นกันทุกวันเล่น ปึ๊บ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  จึ๊บบันไดนี่มัน ไปดีโอ้ยประตูประตูสีเขียวโอเคกลับมาด่านเขียว นี่คือด่านสีเขียวที่ทุกคนไม่รอคอย ปึ๊บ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  ชอบเล่นด่านแบบที่มันเป็นสีฟ้าฟ้าน่าอร่อยอร่อยเอ้ยเปล่า สงสัยหิว เฮ้เฮ้ อันนี้ก็ได้ได้อันนั้นก็ง่ายไป จึ๊บ อันนี้ก็ได้ได้อันนั้นก็ง่ายไป นี่ร้อยสามแปดเยวว่าเว้ดีจังวะ ขาดจังหวะ ปึ๊บปึ๊บ อู้ว้าวว้าวเล่นมาถึงตรงเนี้ยอย่างดีอะอย่างเท่อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหพับเร็วมากวายวายวายเกือบตาย ฟอแก้ว เอฟ เค สิบสาม เปล่าล่ะ อันเราแค่ฟองสิบสามนะ ปึ๊บข้ามไปเลยด่านจบจบเฮ้ ปึ๊บปึ๊บวียืบปึ๊บชุกก็เอาตกอ่ะ อายก้าวก้าวแรกก็ตกแล้ว มันจะดีกมันจะไม่ดีก้าวไหนอ่ะเออ ตกก็ผ่านไปทุกอันเลยแล้วกันไม่กลัวตายแล้ว โอ้โหเลือดเหลือขีดเดียวจะไปยังไงเนี่ย ไม่รู้ดิ โอเคเกือบตก เราเนี่ยเราเนี่ยเกือบตก ปึ๊บปึ๊บโอ้ลำบากจัง เวลามันหมุนติ้วติ้วมันแบบอืมมันแปลกๆแฮะ ชอบคิดนี้กันตลอดเลย อืมเลือดเราเกือบเต็มแล้วยังรอดนะครับ จึ๊บปึ๊บ เล่นออบบี้นี่มันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ยากถึงขนาดนั้น วับวับวับ เราไม่ถึงสองร้อยเลย ต้องมีถึงสี่ร้อยนั่นเนี่ย จื้อใหญ่ใหญ่ วาย ตกใจหมดเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอู้ยอันนี้สีดำใช่ไหมถามจริง ชัดเลย ชัดเลย เพื่อนออกไปต่อหน้าต่อตา แล้วไม่บอกกันเลยนะว่าจะออกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นไงไม่ได้ออกแล้วเข้ามาใหม่ละ สงสัยเมื่อกี้โดนเตะออกจากเกม ปึ๊บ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  วีฮะ โอเค โอเคไปเลยไปเลยไปเลย วี ยึบ อย่าคิดเลยว่าจุดเดียวมันดี วายเห็นไหมเหยียบปุ๊บโชคร้ายเลย ก็จะไปทางนี้ตลอดนะ โอ้โหจุด checkpoint ก็มีเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ สายตาตัวเอง อีกนาน ไม่ต้องพูดเลยว่าอีกนานไหม ไม่ต้องพูดเลยเงยหน้าขึ้นไปมอง เฮ้อไม่ไหว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวับปับฟิบฟิบปึ๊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 บว้าวว่ะ ฮู้ ปีนบันไดขึ้นไปอดทนไว้อดทน วุบปึ๊บอันนี้กระโดดแล้วก็อุ้ยติด อะไรเนี่ย โจ๊ะปึ๊บชัดเลยไปไปไป ปึ๊บปึ๊บวายมีช่องตกหรือเปล่าเนี่ย วายกระโดดเละไปหมด ปุ๊บ กระโดดแบบเล่นๆ ก็แบบนี้แหละ อูเกือบตายพี่เกือบตายอีกขีดเดียว ตายแน่ตายแน่ตายแน่ อืมกระโดดไปนี่เลย ง่าย ติ้งติ้ง ปื้อจูปูฟีปุ๊บปุ๊บ อะยับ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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป ชิกกี้เอ็มเจตอน เหยียบช่างบ้านชิกกี้ ไปดูกันเปล่า ปึ๊บจูไหวเกือบตกแล้วเรา อือหืออือขีดนี้ใครจะกระโดดไหวก็เราไง ใครมากระโดดได้ขนาดนี้เนี่ย เราแหละมั้งไม่น่าใช่อะวาย ชัดเลยว่าเรา ปึ๊บ วายใครไม่ตกกระบาแล้ว ก็เราไง อีกนานไหม โอ้ คิดว่าแค่นี้อ่ะมันมีประตูมิติต่อไปอีกนะเนี่ยเข้าไป เหมือนเดิมเลย วายไม่ทันเห็นแล้วเนี่ย เริ่มใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระโดดข้ามไปนี่ เพราะตรงนั้นเคยเป็นกับดักโอ้ย โชคดีไป ตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีก แล้วเหยียบไปดีๆอ่ะ อืม เอ้ยผ่านเอ้ย อันนั้นไม่ใช่อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วาย วาย ตกตั้งแต่ก้าวแรก ปึ๊บปึ๊บ วาย เฮ้ย เอาใหม่ลองใหม่ ชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเย่ this this ข้ามไปด่านใหม่เลยเลยเปล่า ให้เรารีบปึ๊บเห็นไหมเราใช้ไม่ได้ ถ้ากระโดดไปด่านใหม่ได้อะ checkpoint เอ๊ะ อืม คนขอเข้าร่วมเครื่องขาย ก็ได้ก็ได้ อ้าวเฮ้ยหายแต่ค่อยไปรับแล้วกัน รอไว้ก่อนนะเพื่อน เราก็จะรับคนไปที่ว่านั่นแหละ เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกคนคุ้นๆเหมือนเคยเห็นหน้า ชัดเลย ไม่บอกหรอกว่าใครอ่ะไม่บอกหรอก ปึ๊บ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 อะปึ๊บปึ๊บฟืบอะฟืบอะ สองร้อยสองแล้วโอ้ย วันนี้นะพอแค่นี้ก่อนบ๊ายบายถ้ากดติดตามช่องฟองแก้ว Diary และไลค์ด้วยนะขอเยอะๆบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าว้าย